ที่จบการยาวนานมาอย่างยาวนาน แล้วพวกเขาก็ได้เป็น <laughs> สีขาว พวกเราคือเพื่อนกันใช่ไหม ใช่แล้ว พวกเราคือเพื่อนกัน นี่ quest เติมน้ำมัน เฮ้ย นี่แกเป็นใคร เฮ้ย แกก็ด้วย เป็นใครวะเนี่ย นี่แกต้องเจอความเป็นข้าฉัน ใช่แล้ว ใช่แล้ว กูผิดอะไรวะ กูแค่ทำ quest นี่ชนแก้ว กูหิว เออ ฮะ แกกินได้เหรอ ไปกันแล้ว <laughs> ฮ่า ไปกันเลย ฮ่า ไปกันเลย สีเหลือง ลาลาลา ส้ม เฮ้ย ใครวะเนี่ย เฮ้ย หยุดนะ เออจะ ฮ่า สวัสดี สีเหลือง ไป เราไปเข้าห้องกันเถอะ เออ ไอ้พัง อุ๊ย อยากฆ่าแกจังเลย เออจะ หยุดเดี๋ยวนี้ เออ ผมหยุดแล้วครับ นี่มา เรามาพังกันเถอะ เรามาพังกันเถอะ คู่หู impostor ไปไปไป เราเข้าไปในโรงพยาบาลกัน เราจะแฝงมันนาฏกรรมศพ ลาลาลา พวกเรา เอื้อ เอ้ย ไอ้ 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 เออ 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 ไป ไปกันเลย จ้า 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 เฮ้ย quest นี่มันทำยากจังเลย นี่ กูอยากตบกระบาลมันจังเลย นี่ เอ้ย ตบไปทีหนึ่ง เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้ เออ โทษทีคุณตำรวจ ผมมาสองคนนะ ดีมากเพื่อน ไป เราไปกันเถอะ ไปเลย หลังจากที่พวกเขากำลังสนุกอยู่กันนั้น มีนักสืบตัวเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ หุ่นยนต์สีขาว เอ้ย เอ้ย สีแดง เอ้ย นี่แน่ ฉันว่าพวกเขาไม่ได้มาทำอะไรกันแน่ๆ ใช่แล้ว พวกเขามาดื่มกัน เร็ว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  ฆ่าคนให้มันจังเลย คนพนาฏกรรมศพ เอ้ย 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 ต่อย ต่อยคนเล่น เอ้ย อุ้ย ข้าจะจัดการ เร็ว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  ในที่สุดฉันก็แกะตามรอยมันได้ โปรดติดตามตอนต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นนั้น ก็อย่าลืมกดติดตาม ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องคอมปันทีให้ด้วยครับ ขอบคุณที่สวัสดีครับ บาย ผมปิดก่อนนะครับ ก็แค่ลืมปิดเท่านั้นเอง